ครับโอ้ หมอครับบ้านเฮาครับงานบวชครับทั้งงานบุญครับ แต่ละถุงนะบ้านเนี่ยนั่นเดข้างๆแม่นถุงอย่างนั้นว่า นี่ไอ้ต้น ต้นพี่ เออเอาใส่ไหนนะพี่นั่นนั่นถุงนั่นนี่นะนี่นะน้ำนี่นะนี่เจ้าเอาใส่รถนี่นะจะถอกใส่เลยได้บ่ เออจะไงครับผม เออ ครับ ได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วด้วยนี่ เออ
เดี๋ยวเราไม่จะป้องแล้วก่อน
ไหนเนาะวันนี้เนาะเรา ฮะ
นี่แก้ว
นี่ครับ เอ๊ะบุญบ้านเฮาครับ ม่วนม่วนครับ พูดครับ เดี๋ยวพูดแล้วเนี่ย
เมื่อเราหนาเอ้ย
ว่า บ่ได้บ่เลียดอกเพิ่นขอพุ่นละวะ แม่บ้านเนี่ยโอ้เราเนี่ยอาจารย์เนาะ สองเสา มันหันกระเบิดแล้ว นี่ครับนี่ ลวกไข่หลัง ติดตามนะครับช่องครับแซมโบ้ Channel ครับผมนี่ครับ นี่ครับช่างไม้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามมาเด้อครับนี่ มาครับ ครับผมมาหันมาว่าท่านเคียงเสียงไอ้กับแท้ทำเองครับแบตเหมือนครับแบตเหมือนมาหันขอโทษหลาย ครับผม นี่ครับ
ไปถึงไหนของกู
ครับ แบตเหมือนครับมาหันขอโทษหลายครับไม่ได้เบิ้งเครื่องเสียงแท้ทำเองเลยครับกันช็อตเด็ด อันนี้กับม้วนด้วยกันครับ นี่ครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่แบบยุบแบบยุบก็มีงานบุญบ้านเฮาครับบวชพร้อม แห่พร้อม นี่ครับสาวใส่สาวใส่ นี่ครับสาวใส่ครับลุงนันครับนี่ครับประจำทีมงานครับนี่ สาวใส่สาวใส่ครับ นะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับช่องแซมโบ้ Channel ครับ YouTube ครับ ครับนี่ช่องแดงครับ มาแล้วครับคุณ มาเด้อมาเด้อมาเนี่ย มาไปแจกเห็นไหม อันนี้ลงไว้นะครับว่าให้เห็นดอกกับบักสองเศร้านี่ครับมันลิขสิทธิ์ นี่
ไปหมู่บ้าน
ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์ ถือเอาถือเอาถือเอา ถือเอา นี่ครับ เด้อพี่น้องเอ้ยม่วนคักบ้านเฮาครับ นี่ครับร้านรถแห่ครับ งานบวชครับ นี่ครับนี่รถแห่ไทยทะเบียนก็มีครับนี่ครับงานบุญครับ นี่รถแห่ใหญ่กับสิมาครับงานบวช งานบุญน้ำครับ บุญบ้านเฮาครับม่วนๆครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้นี่ครับทีมงานนี่ครับโอ้ลุงหวัน บ้านโคกบ้านโคกนี่ครับโอ้นี่สับเปลือเด้อเด้ติดต่อได้เด้อคนตายยันดูครับแต่ว่างัวตายบ่ยัน <laughs> สับเปลืองัว <laughs>
แซวกันแซวกัน แซวกันแซวกันเล่นไปซื้อ
เออ มึงหันแบตหมด
ลุงหันคนดังนี่มัน
มึงหันแบตหมดครับเชียงไทยทะเบียนมึงหันแบตหมด
วันหลายวันคนดังนี่มันไปมั่งเนี่ย
ฝากติดตามครับ
คนดังเดี๋ยวบรรยายเดี๋ยว
ยูทูบครับแซมโบ้ Channel บรรยายให้แน่บรรยายบ่เปลี่ยนดอก <laughs> นี่ครับเนื้อนี่เนื้อครับเนื้อครับ
งานยัง
เออ นี่ครับ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อลูกไผพ่อไผก็เบิ่งเอาเด้อนี่ <laughs> เอานี่ลูกไผพ่อไผเบิ่งเอาครับนี่บ้านเฮาครับโคกเหงา นี่ครับผม ทุบครับบ้านเฮา อย่างน้อยก็ดีแห่หน้าครับรถแห่ครับ รถแห่ใหญ่มาตอนช่วงบ่ายครับ อันนี้แท้ทำเองครับรถแห่บ้านเฮาครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องแซมโบ้ Channel ครับ กินเด้อบุญเอามาไหมพันสี่ขวดเอาให้นี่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 เออนี่เปียงนี่แม่เขาเบอร์นี่นี่นะ วัน ให้พญาวันแน่นั่น นี่ครับ โอ้ ครับ นี่ครับใส่ นี่ครับนี่ นี่เบิ่งได้สิกินให้เบิ่งสิกินให้เบิ่งบาดนี้ยำบ่แลกันอื่นเอาเด้อบาดนี้
เอาเห็ดกระบะบ้าเผา
นี่ครับ
คำยังไงคำยังไง
นี่ครับพี่น้อง
เผาเผา
เผา ให้หลังก็มี ครับผม นี่ครับ เอ้ยครับป้าครับนี่นี่ครับนั่งเผาเลยครับโอ้โหมุมเอาอยากจะครับมึงเนี่ยครับ เอาจะครับมึงเนี่ย อ้าว นี่ เอามุม
อันทุกได้อันทุก
ลุกครับลุก ครับ นี่ครับไข่หลังไข่หลัง นี่เบิ้งสิมุมให้เบิ้งมานี่ นี่ นี่คือไข่หลัง ครับ มันที่บ้านเฮาเบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย ฮักกันไหมเอาม้วนครับ นี่ครับเนี่ย คุณครับ โอ้ ไม่ชาติ นี่ นี่ครับผู้เพิ่นบ่ให้ทายก็บ่ได้ทายเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ได้อายดอกครับเพิ่นบ่ให้อยากให้ทายซื่อๆ เออ ครับ นี่ครับใส่อ้วน เอาครับ
ว่าเอ็นหม่ำ ว่าเอ็นหม่ำ
ฝากติดตามนะครับช่องแซมโบ้ Channel ครับกดไลค์กดติดตามไว้เด้อครับพี่น้อง ครับผม
บอกเขาด้วยว่าเอ็นหม่ำมานี่
ครับ ครับนี่ โอ้โหคุณครับแม่บ้านเนี่ย